สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงครับ พบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดง เช่นเคยครับ ต้องมีรีวิวรถหล่อๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นรถ เอเวอเรสต์ครับ รุ่นที่หายากที่สุดเลยนะครับณตอนนี้ก็คือ Everest Sport Package นะครับ รถที่เขามารีวิวเป็นสีน้ำเงินครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับ วันนี้เป็นรถของน้องที่ทำงานนะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็เห็นคลิปนี้เลยนะครับ พร้อมกับลูกค้าเลยเป็นคลิปแรกก็เลย อยากมารีวิวให้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเผื่อท่านใดสนใจจะแต่งนะครับ ตัวเอเวอเรสต์ก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่อาจจะเป็นคลิปที่2นะครับ ระหว่างก๊อฟกับไม้กันสั่นนะครับ พวกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ gimbal อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ ก็ยืนยันคำเดิมครับ มีความตั้งใจนะครับ ที่จะพัฒนาผลงานให้มันดีขึ้นนะครับ ให้ลูกค้าได้รับชมภาพที่มันสวยขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะครับ วันนี้นะครับ รถที่ก็มารีวิวนะครับ ก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Everest นะครับ ตัว Sport Package นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 1,484,000 บาทนะครับ ถ้าตัวมีแพ็กเกจก็เพิ่มไปอีก 60,000 บาทนะ 1,524,000 นะครับ สีพิเศษสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีส้มบวกเพิ่ม 12,000 นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้แต่งได้หล่อแล้วก็เฉียบขนาดไหนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอเวอเรสต์นะครับที่เรามารีวิวเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะครับ ชุดแต่ง นะครับที่ใส่เดี๋ยวก็อ่านก่อน เห็นปะ เก่งกับกล้อง AKC นะครับอ่ะ มัวแต่เก่งกับกล้องอยู่นะครับอ่ะก็ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มี ติดตัว ที่ ฝากระโปรงนะครับคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้นะ นี่นะครับ ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจในกล้องผมจะเห็นเป็นขาวหรือเป็นสีเงินนะ จริงๆมันเป็นสีเงินนะครับ เห็นไหมเป็นเหมือนสีเทาอะสีเงินอะนะครับ มันไม่ได้เป็นขาว นะครับ เป็นเหมือนกาดฝากระโปรง นะครับ นี่ไงดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ Everest Sport นะครับ นี่เลยนะ แบบเดิมเลยนะครับ จุดสังเกตยังไงว่าเป็นของเดิมนะครับ ตัวโลโก้ Ford นะครับ มันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลไหมนะครับ หรือสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบนี้นะ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ เรียกน้ำตาลไหมกันแล้วกันเนาะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวกระจังเป็นสีดำเงานะครับ ตัว Sport Pack นะครับ ก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับ นี่เห็นไหมที่ใต้โลโก้แบบนี้นะครับ ในตัวชุดแต่งก็จะมีใส่เนี่ยครับสีเงินเงินนี่นะ นี่สวยให้มันดูมีมิติมากขึ้นเนาะนะครับมันก็ดูแบบดูมีมิติมากขึ้นนะครับครอบไฟหน้าคันนี้ใส่สีดำด้านนะครับ ครอบไฟหน้าเนี่ยมันใส่แล้วมันให้รถดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะก็บอกได้เลยนะมันไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะฮะไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะไฟตัดหมอกเป็น LED รถที่มีไฟหน้าอย่างนี้จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ รถ Sport Pack นะนอกจากกล้อง360องศามีอะไรมีเซ็นเซอร์หน้านะครับ4จุดเนาะมีเซ็นเซอร์หลัง4จุดแล้วก็ มีเซ็นเซอร์นะครับตัวที่กระจกนะครับแล้วก็ใต้ป้ายทะเบียนแบบนี้นะครับ มาดูชุดแต่งนะครับนี่ที่เราใส่เข้าไป นะมีสเกิร์ตนะครับนี่แล้วก็เป็นชุดแต่งครอบแบบนี้นะ ขอโอกาสแผ่นชุดแต่งนิดนึงนะครับจะฝึกใช้กล้องไปด้วยฝึกใช้ไม้ไปด้วยนะครับนี่นะครับหล่อเลย นะฮะ โอ้โห หล่อมากๆนะครับนี่ นะครับเราไปต่อนะครับว่าตัวชุดแต่งนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเนาะเราเห็นข้างหน้าไปแล้วใช่ไหมครับเรามาดูไล่ดูเลยนะครับที่ด้านข้างรถ คิ้วล้อตัวนี้นะครับมากับ ตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ นะฮะ มาในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้อนะครับล้อเดิมลูกค้าใช้ล้อเดิมนะครับขนาด20นิ้วเนาะ นี่สีดำนะครับยาง255นะครับ55 20นะครับเป็นยางเดิมต้องบอกก่อนเลยนะครับด้านข้างตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับกับตัวชุดแต่งนะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ คือกาบตรงบันไดตัวนี้ นะครับ สวยงามอ่ะก็บอกเลย ครับแบบ พรีเมียมจัดเลยตัวนี้นะครับเห็นไหมชุดแต่งก็จะมีด้านหน้าด้านข้างแล้วก็มีด้านหลังแล้วก็พาไปดูนะครับ แก้มนะครับเทอร์โบก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับมีครีบระบายความร้อน กระจกรุ่นสปอร์ตเป็นสีดำเงาอยู่แล้วมี ไฟเลี้ยว LED มีกล้อง360องศา นะครับหลังคาก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับคันนี้ใส่ กันสาดนะครับเป็นกันสาดแท้ นะครับติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกครับนี่มือเปิดรุ่นนี้นะครับเป็น smart key เนาะก็เป็นสีดำแบบนี้ นะนี่ ครับก็สะดวกสบาย นะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดแต่ง คันนี้แต่งสวยครับ ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับนี่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้าน ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับเป็น LED Signature เนาะคำว่า Everest เนี่ยนะครับในตัวคาดท้ายเนี่ยเป็นสีเงินนะฮะแล้วก็มี ตัว โลโก้นะครับก็เป็นสีน้ำตาลไหม้เหมือนกันนะมีกล้องด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3มีที่ปัดน้ำฝนมีไล่ฝ้านะครับมีไฟตัดหมอกท้าย นะนี่แล้วตัวนี้ก็เป็นท่อคู่เหมือนกันนะครับ ชุดแต่งตอนนี้ต้องทำเป็นท่อคู่เนาะ สวยครับสวยงามเลยแหละนะครับ อันนี้เห็นทางน้องเซลล์เนาะนะครับ แจ้งผมมาว่าลูกค้าหาชุดแต่งมาเองผมถึงบอกไงลูกค้านะครับบางทีมีชุดแต่งหรือว่าอะไรหลายอย่างเนี่ย เฉียบกว่าผมอีกนะครับถ้าลูกค้าท่านใด มีชุดแต่งหรือมีอะไรนะครับต้องการเอามาก็แจ้งก็ได้เนาะ รถล็อก นะครับ ก็ล็อกรถเอาไว้ นะโอเค ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ถอย ให้ดู ในมุมกว้างหน่อย นะครับ ก็ ข้างในนะครับรถรุ่นนี้เนาะก็ จอนะครับด้วยความที่ถ้าเป็นแพ็กเกจนะครับตอนนี้ลูกค้าหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจ B แล้วนะครับตอนเป็นแพ็กเกจ B เนี่ยจอหลังพวงมาลัยก็จะเป็น8นิ้วนะครับก็จะเป็นตัวจอ8นิ้วแล้วระบบนะครับที่มีมันก็จะมีระบบ เตือนการชนด้านหน้านะครับพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบรักษาเลน นะครับมีระบบเรื่องของเปิดปิดไฟสูง นะครับมี เรื่องของเตือนรถมาด้านข้างนะครับเตือนการชนเมื่อถอยพร้อมระบบช่วยเบรกมีเตือนการหลับในนะครับพวกนี้ก็มีมาหมดเลยนะครับอยู่ในแพ็กเกจนะฮะจอกลางนะครับก็เป็น12นิ้วก็ต้องบอกก่อนเลยแล้วครับว่าคุ้มแหละนะครับแอร์แบ็ก7ใบนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับก็ ราคานะครับสำหรับตัว standard ก็คือ 1,484,000 นะครับถ้ามีแพ็กเกจก็บวกเพิ่มไป 60,000 บาทนะครับ 1,524,000 บาท นะฮะก็ยังไงนะครับก็ ขออภัยด้วยที่เปิดขึ้นรถไม่ได้นะครับผมไม่ได้หยิบกุญแจมาด้วยนะครับก็ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอมนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ อะไรผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ